สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี พี่ๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ แหม วันนี้อากาศดีๆนะครับ ลม เขาเรียกว่าลมหนาวกำลังมานะครับ อากาศเย็นๆสบาย ช่วงเช้าๆนะ ตอนนี้มาถ่ายรถให้ลูกค้าดูหนึ่งคันนะครับ ฮะ คันนี้เป็น Toyota Altis นะครับ ฮะ คันนี้เป็นเครื่อง Duo ตัว E นะครับ ปี สองพันสิบสอง เลยนะครับ คันนี้ เอ้า ได้ปีใหม่ด้วยนะฮะ ปี สองพันสิบสอง รถบ้านแท้ๆเลยนะครับ ไม่เคยแก๊สนะ น้ำมันล้วนนะครับ ย้ำนะครับ รถบ้านไม่เคยแก๊สนะครับ คันนี้ สภาพโอเคอยู่เลยนะครับ สีสัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะ ไปครับ ไปชมรถรอบคันกัน คันนี้ได้เครื่องดูโอนะครับ ปี สองพันสิบสอง ด้วย ขับสนุกนะครับ ไม่ ไม่เคยแก๊สนะ ไม่ ไม่เคยเจาะ ไม่ร่องรอยเจาะแก๊สไม่มีเลยนะครับ ย้ำนะครับ ครั้งนี้ว่าคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ ไม่ใช่แท็กซี่แต่อย่างใดเนาะ โอเค ผมพาให้ชมเหลี่ยมมุมทุกมุมนะครับ สีสันโดยรวมโอเคนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะผมว่า ภาษีพรบปีหกเก้าเช่นเคยดูเนี่ยดูรถ บอดงบอดี้ก็โอเคนะครับ เนื้อตัวสวยอยู่นะ หน้ามีแตะมานิดนึง ด้านหลังสวยเลย ด้านหลังไม่มีโดนเลยนะครับ อ่า ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัว E รถบ้านแท้ๆเลยครับ ไม่เคยแก๊สเลยคันนี้ ไฟนงไฟหน้าใหม่นะครับ เนี่ยสีสันโอเค ผมว่า เนี่ยก็เงาสะท้อนอยู่นะ ภาษีพรบหกเก้านะครับ กุมคพกุมภาพันธ์เลยนะ นี่นะครับ นี่ฮะ ปี สองพันสิบสอง ชัดเจนนะครับ นะฮะ แท้ๆเนาะ เนี่ยภายในภายในสวยนะครับ เบาะสวยเลยแหละ เป็นเบาะหนังสวย คอนโซลหน้าสวยนะครับ เนี่ยด้านข้างสวยนะ คันนี้เป็นตัว E นะครับ เครื่อง Duo ด้วย เครื่องใหม่เลย เครื่องสดเลย เจ็ด สปีดนะ เครื่อง Duo ตัวนี้ เป็น เขาเรียกอะไร เป็น วี วี ที ไอ Duo วาล์วแปรผันอัจฉริยะนะครับ ไม่ต้องตั้งวาล์วรุ่นนี้ รถโดยรวมสภาพค่อนข้างสวยนะครับ ผมพาไปชมภายในฝั่งนี้กุญแจรีโมทนะครับ ก็กดใช้งาน ปลดล็อกใช้งานได้ปกติเนาะ ไปครับ ไปชมภายในกัน นี่นะครับ ภายใน สภาพภายใน นี่นะครับ สวยนะ โอเค คอนโซลหน้าโอเคนะครับ ไฟเก่งหลังคาใช้ได้ อันนี้ขาวจั๊วเลยสะอาดตานะครับ เบาะหนังสวยๆเลยครับ สีครีม ทั้งหน้าและหลังไม่มีขาดเลย เบาะเต่งๆตึงๆเลยครับ นั่งสบายแน่นอน ไปครับ เทสสตาร์ทเครื่องกัน ในกุญแจครั้งแรกนะครับ ไฟเครื่อง Engine เอ บี เอส Eco ขึ้นโชว์ครบนะครับ สตาร์ท คันนี้ไมล์มาอยู่ที่สองแสนหกนะครับอ่า นี่นะเครื่องยนต์พอดีผมเลื่อนมานิดนึงยังไม่ร้อนมากสตาร์ททีจะติดชึ่งเลยครับไม่มีอาการสั่นแต่อย่างใดนะครับ test เปิดแอร์ เปิดแอร์นะครับนี่นะครับรอบนิ่งไม่มีสวิงเลยนะครับเนี่ยเบิ้ลเบิ้ลติดเท้าได้เลยสบายใจได้หายห่วงนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับนี่นะครับไม่มี ช่องเจาะแก๊สนะไม่มีนะครับอันนี้โชว์ชัดเจนนะ
ไหม
เพลงเพราะนะครับวิทยุใช้งานได้ปกติเนาะ
เอา เพลงอะไรดีอ่ะเพราะฟัง
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเพียงเท่านี้อย่ากลัวติดลิขสิทธิ์เนาะ โดยรวมโอเคเลยครับเนี่ย เครื่องนิ่งๆเลยเดี๋ยวผม test เข้าเกียร์ให้ดู นี่นะ test เข้าเกียร์นะครับก็รถสามารถ ถอยเลยได้เลยได้เลยนะครับโดยที่ไม่มีอาการต้องรอนะครับเนี่ยเห็นไหมถอยได้เลย เดินหน้าก็สามารถ เปิดเปิดเปิดเดินเดินหน้าได้เลยนะเห็นไหมอ่า ค่อนข้างเสถียรนะครับมีไฟ eco ขึ้นด้วยนะถ้าเกิด ใช้รอบ กำลังดีเนี่ยประหยัดน้ำมันสุดๆเลยดูโอนะครับ เนี่ยแจ๋วเลยภายในสวย ไฟกองคันเก่งใช้งานได้ กระจกมองข้างนะครับอ่าฮะ ปรับไฟฟ้านะครับคันนี้ นี่ปรับใช้งานได้ปกติหมด กระจกบานข้างขึ้นลงได้ครบนะครับระบบไฟฟ้ารอบคันนะทั้งซ้ายและขวาก็ใช้งานได้ปกติครบหมดทุกบานนะครับเนี่ยผม test เอาขึ้นเอาลงให้ดูชัดเจนนะครับ ระบบไฟฟ้าเสถียรนะครับนี่กระจกปรับมองข้างก็เป็นไฟฟ้า ปรับใช้งานได้ ครบทุกขั้นตอนนะครับอ่าคันนี้เป็นเป็นตัว E มันจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับอ่าไม่ใช่ดำนะเป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับขับขับขี่ว่าสนุกปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไปครับไปฟังเสียงห้องเครื่องกัน ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วครับแอร์เย็นเจี๊ยบเอกสารพร้อมทุกอย่างนะครับทางเรา ประกันโอนให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวผมพามาชม ห้องเครื่องกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหเลยเครื่องยนต์เดินเรียบเงียบกิ๊บเลยนะครับ ชักไมค์วัดมาไม่มีไอไม่มีควันนะฮะ นิ่งเลยดูดิเสถียรเลย ผม test เปิดน้ำให้ดู โอ้โหดูดิ อันนี้ย้ำนะเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะคุณดูคุณดูน้ำเนี่ยเห็นไหม นิ่งเลยไม่มีฟองน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่เสถียรเลยนะครับ นิ่งๆกิ๊บๆเลย ดูแอร์เย็นไม่เย็นเนี่ยเห็นไหมจิต จิตมือผมเป็นน้ำเลยเห็นไหมเนี่ย แอร์เออเย็นนะครับเนี่ย ฝากระโปรงสวยนะครับโอเค เนี่ยด้านข้างตรงนี้แปะตรงนี้มานิดนึงที่ผมบอกนะอ่าผมให้ดูชัดเจนนะครับแปะฝั่งนี้มานิดนึงนะ อ่าขาหน้าโอเคนะครับ ทางซ้ายโอเค เครื่องยนต์เดินเรียบเลย ห้องเครื่องสวยนะครับ เนียนๆนะ ไปชมด้านหลังกันครับ ด้านหลังเปิดท้ายมานะครับ นี่ฝากระโปรงโตโยต้านะครับนี่หลังสวยนะหลังไม่มีชนหนักนะครับเลยไม่มีร่องรอยการไขเนาะ ทั้งซ้ายและขวาไม่ได้ทำสีใหม่แต่อย่างใดนะครับ ข้างหลังสวยนี่ครับไหลมาดูได้นะครับไหลไปเรื่อยๆนี่สวยเลยเห็นไหม โอเคเลยแล้วหลังก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้นะครับ ผมเปิดให้ดูนี่นะครับ ไม่มีรอยเจาะแก๊สนะครับอันนี้ย้ำนะครับน้ำมันแท้นะครับรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเกียร์ออโต้นะยางอะไหล่มิชลินอยู่ครบนะอย่างทุกอย่างนะครับด้านหลังโล่งๆอย่างนี้เลยด้านหลัง body สวยสวยเดิมเลยแหละข้างหลัง ปิดกรึบนะครับเนี่ยร่องร่องของโฟของไฟไปชัดเจนนะเห็นไหม เนี่ยสวยๆเลยนะฮะ ได้ไปคุ้มแน่นอนครับคันนี้ได้เป็นเครื่องดูโอด้วยรถบ้านแท้ๆนะครับ เกียร์ออโต้เอาไปใช้ขับสนุกแน่นอนเพราะว่าข้อดีของเครื่องดูโอเนี่ยมันจะเป็นระบบโหมด eco นะครับนี่เป็นโหมด eco car นะมันจะขึ้นสีเหลือง ตรงหน้าปัดนะครับลูกค้าบางท่านซื้อไปเฮ้ยไฟอะไรมันโชว์ครับมันคือเป็นระบบ eco เราสามารถเปิดและปิดได้ด้วยนะครับ มันจะทำให้การขับขี่ของเราอ่ะประหยัดน้ำมันขึ้นอีกประมาณ save ขึ้นอีก เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าเกิดเราวิ่งอยู่ในรอบไปเกิน สามพัน เป็นโหมด eco นะนะฮะ เนี่ยเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่เงียบๆเลยครับ สนใจนะครับดูรถได้ที่ไทรน้อยนนทบุรีเหมือนเดิมนะครับมาไม่ถูกโทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม สอง สองคิมนะครับขอรายละเอียดเอกสารเพิ่มเติมขออนุญาตเป็นหลังไมค์นะครับ add ไลน์ผมมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวผม แปะ ในส่วนเหมือนข้อความให้อยู่ใต้คลิปนะครับก็เป็นเป็นเบอร์โทรผมแล้วก็เป็น ไอ ดี ไลน์เนาะขออนุญาตไม่พูดเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยติดตัวแดงเยอะเหลือเกิน มันขึ้นว่าห้ามเผยแพร่เกี่ยวกับข้อมูลความเป็นส่วนตัวนะก็ขออนุญาตบอกเบอร์โทรอย่างเดียวศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม สอง สองคิมนะครับ add ไลน์ผมก็เบอร์นี้ขึ้นแหละง่ายๆนะฮะหรือว่าเป็นกรอก ไอ ดี ไลน์ก็ได้นะครับจะอยู่ใน ใต้ด้านล่างนะครับของคลิปเนาะ ทางเรามีบริการจัดส่งทุกจังหวัดโดยทีมงานมืออาชีพนะครับลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาดูรถมารับรถได้ตนเองนะครับทางเรามีบริการจัดส่งนะครับ เหนือถึงใต้เราจัดส่งให้หมดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ผมการันตีผลงานขายรถปีหนึ่งก็ จะบอกว่าไงอ่ะไม่ใช่น้อยแล้วกันเนาะเอาเอาแล้วเอาว่าเดือนไม่ต่ำกว่าสิบคันแล้วกันปีเท่าไหร่ลูกค้าไปคำนวณดูเอานะครับ ผมขายมาแปดปีแล้วเนี่ยผ่านมือผมมาไม่ต่ำกว่าเป็นพันคันนะ Altis นะ ทางซื้อกับทางเรานะครับอ่าผมรับประกันโอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับซื้อคันนี้เดี๋ยวผมโอนเปลี่ยนชื่อให้ลูกค้าได้เลยนะครับลูกค้าได้รถถูกต้องตามกฎหมายไปใช้แน่นอนนะครับ เอาไปขับขี่แบบสบายใจได้เลยนะครับในราคาประมาณแสนต้นๆนี่ถือว่าคันนี้นี่ตอบโจทย์พร้อมใช้งานเลยนะครับ พาให้ดูทุกเหลี่ยมมุมนะให้ลูกค้าได้เห็นความสวยงามของมันนะครับ โอเคครับวันนี้อ่าผมขออนุญาตไปก่อนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ